ครับสวัสดีครับมาพบกับผม เสียดกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มานี่ครับ คั้นน้ำผึ้งครับ หาไว้สะสมไว้ครับผม ประมาณ ถึงสิบหัวไม่รู้เนี่ย โอเคครับ เริ่มกันเลยครับผม เอา มีดปาด
อืม
ช้อนสองช้อนครับผม นี่ครับหัวน้ำผึ้งครับผม ที่สะสมไว้ครับ น้ำไหลอยู่ครับ โอเค คั้นกันเลยครับผม เริ่มกันเลยครับ น้ำหวานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมอืม อืม ไม่งั้นก็ น้ำไหลออกหมด น้อยๆน้ำไหลออกหมด แต่ตู้เย็นไว้มันเป็นอย่างนี้นะครับมันชอบแบบ แข็งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวจะ เอาให้ดูครับผม ครับน้ำหวานมันมาอยู่ในถุงนี้หมดครับผม นี่ครับ โอเคครับ เริ่ม บีบ บีบเอาขี้ผึ้งออกก่อนครับผม นี่ น้ำผึ้งเดือนห้าครับนี่ ช่วงนี้พายุเข้าครับหาไม่ได้ครับผม หาได้อยู่ครับแต่ว่ามันไม่มีน้ำเนาะพายุเข้าแล้วก็ มันจะดูดน้ำออกหมดครับ น้ำผึ้งเชิงหายากด้วยครับช่วงนี้ ก็เลยต้องมา คั้นอันที่สะสมไว้ก่อนครับ โอเคครับ หัวหมดออกแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะน้ำเยอะแค่ไหนครับผม โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับกรอกใส่ขวดแล้วครับผม ไปดูว่าจะได้มากไหม นี่ครับ
อืม
โอ้หมากันร้องเนาะ
แล้วก็ทำไมล่ะ
ครับ ออกใส่ขวดครับ
ไม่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 
โอเคครับ เดี๋ยวขวดหนึ่งพอดีครับผม นี่ น้ำผึ้งเดือนห้าครับผม นี่ครับขี้ผึ้งที่เหลือครับผม ที่คั่นออกมาแล้วครับเอาไว้ เอาไว้ถอนขนหนูก็ได้ครับเอาไว้ต้มแล้วก็เอาหนูไป ถอนขนหนู นั่นก็เอาไปให้ทำอะไรสีผึ้งครับผมหุงหุงแล้วก็ทำ เป็นที่สีผึ้งเขาเรียกอะไร นั่นแหละสีผึ้งให้คนเฒ่าเขาทำครับผม โอเคครับผม นี่ก็ได้ ขวดหนึ่งนะครับขวดน้อยๆครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกบพาลุยครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ